สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลสปริงของตุรกีนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ พิมพ์พาออกมาชมดอกไม้สวยๆนะคะทุกคน นี่ เนี่ยค่ะทุกคนสวนผลไม้แล้วก็มีนู่นค่ะ ดอกฟันสิงโตหลายค่ะค่ะสีเหลืองๆเดี๋ยวพิมพ์พาเขาไปเบิ้งแล้วค่ะเนาะเต็มทุ่งเลย บักซะนะโอ้ยดอกฟันสิงโตหลายค่ะค่ะ หลายขนาดบางทีละค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ดอกสีขาวๆนี่ดอกหยังวะลูก พิมพ์กับบลูคือกันจ้ะมีพิษหรือเปล่าพิมพ์กับบลูจ้ะสีขาวๆนี่นะคะ เยอะมากฟันสิงโตนะคะ เยอะมากเลยค่ะฟันสิงโตดูค่ะเป็นทุ่งเลยเห็นไหม สวยงามนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคน พิมพ์พาเพื่อนๆมาเก็บภาพสวยๆในฤดูสปริงนะคะ ของตุรกีนะคะ ดูสิดอกไม้เต็มเลยนะคะเพื่อนๆดูดอกฟันสิงโตเพียบเลยนะคะ เห็นไหมเหลืองๆอ่ะ นะคะ เยอะมาก เนี่ยนะคะ พิมพ์ปรับกล้องให้ดู เป็นดงเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้น ผลไม้นะคะ เนี่ยเพิ่งจะผลิดอก คือสวยมากอ่ะ คือ เหลืองอร่ามไปทุกพื้นที่เลย นะคะ คนมีผักขมสเปนเนกป่าด้วยนะคะทุกคนนี่ <laughs> มันเกิดมาได้ไงเนี่ยนะคะ เป็นหย่อมๆนะคะทุกคน ผักขมค่ะผักขมผักขมผักขมอบชีสนั่นแหม เนี่ยค่ะ มันเกิดในป่าบางทีล่ะ เนี่ยนะคะ ใช่หมดเลยนี่ ใช่หมดเลยนี่นะคะผักโขมนี่ เอาดีบ่นี่พี่น้อง เอาดีไหมนี่ผักโขมนี่ นะคะ เนี่ย พิมพ์จอดรถอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยผักมันอยู่ตรงนี้นี่ <laughs> เอ๊ใช่เลยนะคะ สเปนเนก อยู่ที่เนี่ยราคาถูกค่ะ พิมพ์ดึงให้ดูต้นอ่อนๆ โอ้ย
Are you sure spinach?
Are you very sure darling ปักซะนะ
Evet, evet.
เนี่ยผักโขมนะคะ แซ่บเป็นตะนายค่ะหวาน
Do you want take?
เจเบ็ด พี่เอเอาว่าเอาบอมันอยู่ในป่าข้างถนนมาซะนี่ค่ะมันเกิดเป็นลายเป็นลำเป็นลายไปเนี่ย เนี่ยต้นอ่อนๆก็มี กำลังขึ้นก็มีค่ะเนี่ย
Last time spinach.
เนี่ย don't say like that babe
Bilmiyorum ki. Tek.
เนี่ยค่ะเป็นกลุ่มๆนี่นี่ เนี่ย ใช่หมดเลยนะคะผักขม แต่ว่ามันยังไม่สวยนะ เนี่ยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ
Şöyle çekmem lazım.
สามี เนี่ยค่ะพิมพ์นั่งเฝ้า ดอกฟันสิงโตเนี่ยค่ะ เยอะมากเนี่ย เยอะมากเนี่ยทั้งต้นทั้งดอกค่ะเนี่ยอ่อนๆนี่
Çekiyor muyum?
เห็นปะคะ
Dedim.
เขาบอกว่าต้นมันก็กินได้นะคะเนาะแต่ว่า ดอกมันก็หวานเหมือนกัน นี่ นี่ไม่ต้องไปไหนหรอกค่ะนั่งเก็บอยู่นี่แหละค่ะ
Aşkım show this one.
อันนี้อะไรอ่ะที่รัก ไว้คัลเลอร์นี่
Böyle üfle onu, üfle.
โอเค
Evet, yok yok çok.
มันคือบะแตก
Bak bak. Böyle.
อ่ะ
Anladın mı?
อ่ะ หนึ่งสองสามวสันเป่าวสันวะ
Evet.
อ๋อมันดอก <laughs> เต็มเสื้อฉันเลยที่รัก
Evet, evet. Winter season same. Çok polen. The name is pollen.
Show me when I take.
Tamam.
ไลฟ์ค่ะจ้าพี่น้อง ไม่รู้จะไปเก็บตรงไหนมันเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ที่รักมาดูกลุ่มนี้สวยมากเลย เนี่ยค่ะ นี่ สรรพคุณเพียบด้วยนี่ ตุรกีก็มีนะคะเยอะด้วยแต่ อยู่ที่ว่าคนจะนิยมกินหรือเปล่าเท่านั้นแหละค่ะ โอ้ยอลังการไปหมดเลย ดาริ่งคำ ดาริ่งมาเก็บมาเก็บมาเก็บ เก็บ ไปลวก กินกระปน ไม่ต้องไปไหนค่ะพิมนั่งเก็บอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่ จะดอกอวบดู มาเลี้ยง
Yapıyorum aşkım.
โอ้ยพิมพ์สกปรกเบิดพิมพ์เห็นแล้วพิมพ์สะอ่อนโอ้หลายโพดโพ
Baksana araya. Uuu, süper bak.
Evet.
Bak bak. Gel bakayım. Evet.
ขอบคุณครับ
Oo, çok güzel.
เนี่ยนะคะพิมพ์ไม่รู้มันใช่หรือเปล่ามันเป็นดงไปเลยค่ะแต่ว่าที่แน่ๆมันมีดอกสีขาวๆด้วยมันคืออะไรหรือว่ามันเป็นดอกแก่ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ นี่นะคะมันก็จะมี ขนๆนิดนึงใต้ดอกเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ต้นมันจะเป็นอย่างนี้ นะคะพิมพ์ก็ไม่แน่ใจพิมพ์ก็ถามก่อนเนาะถ้าใช่ เพื่อนๆบอกพิมพ์ก็จะจัดการตอนนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ พิมพ์ก็จะนั่งเก็บอยู่ตรงนี้แหละค่ะไม่ไปไหนหรอกนะคะ เพราะว่านั่งแค่นั่งเก็บนี้ก็เอาไปไม่ไหวนะคะถ้าจะเดินไปเก็บที่นู่นก็โอ้ นะคะ ต้นอ่อนๆเบิ่งติละค่ะต้นมันก็กินได้แม่นบ่ค่ะ เบิ่งพิมพ์จะดึงให้เบิ่ง เนี่ย มันก็เป็นขาวๆแมนบ่ฮือ นี่ค่ะ ค่ะทุกคนได้ปนหนึ่งแล้วค่ะ อยากกินค่อยมาเก็บเอาอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ค่ะอยู่ตรงถนนนี่ค่ะ นะคะ เด็กเอาดอกอวบๆที่รัก
For you.
เฮเวต
I take for you.
ฟอเมีย ไลฟ์ค่ะพี่น้องจ๊ะเนี่ยจอดรถไว้หันค่ะ
I take for my wife.
ดึงเอาดอกไม้ให้เมียค่ะนะ นี่ค่ะอวบๆนี่เห็นบ่นี่
Bedava.
Bedava Bedava หมายถึงฟรีนะคะ
Free.
ฟรี ของฟรี ธรรมชาตินี่อวบๆค่ะ บ่เอาหลายแล้วค่ะ ขอบคุณครับ ไปไปไปเมื่อคำแล้ว
Çok güzel
เคอร์ฟิวเคอร์ฟิว
Curfew but problem yok.
<laughs> เนี่ยค่ะ
Yok, çok.
Really เอาอีกจักหน่อย
I go
ลูก หลายค่ะจ้ะพี่น้อง ผักโขมนะคะ ส่วนตรงนั้นมีเป็นดงดอกฟันสิงโต โอ้บางทีนะย้อนแสง นั่นค่ะ ใช่หมดเลยนะ พิมพ์จะเอาดีไหมนี่ผักโขมสเปเนตนี่ มันคือแก่เถอะเหรอคะ ไปเปิดหาเอาเบิ้งค่ะเนี่ยไปพีเบิ้งเนี่ยค่ะนี่ นี่มันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ได้อยู่ว่าบาปก็ได้ของฟรีเนาะก็จะเอาสวยปันไดเนาะนะ นี่ค่ะผักโขม ผักโขมอบชีสนี่แจ่มเลยนี่นะคะ